ตอนเดินไปเดินมามันจะอ่อนแรงเลยค่ะ
ถ้าขาอ่อนแรงนี่ปวดหลังด้วยไหม
ก็เป็นบางครั้งค่ะ
เนี่ย เนี่ย ข้างซ้ายเป็นมากกว่านะ
แต่ก็
ระยะสอง นะ ตรงนี้ปวดไหม ข้างล่างเนี่ย
ปวด ค่ะ
ข้างล่างนี่ก็ปวดใช่ไหม
ค่ะ
ข้างล่างนี่ดูเหมือนมีเอ็นอักเสบนิดหนึ่ง ทางนี้เจ็บไหมเวลายืนนานๆเจ็บใช่ไหม
เจ็บค่ะเจ็บ ค่ะ
มีแผลก็
เจ็บร้าวร้าวร้าวลงข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้านี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีบวมไหมข้อเท้าอ่ะไหนดูสิ
ข้อเท้ามีค่ะ
ข้างนี้ดูยังมีร่องรอยอักเสบข้างนี้ก็ปวดบ้างไหม
ก็ปวดค่ะแต่ไม่หนักถึงข้างนี้
ข้างอ่ะ น่าจะฉีด พี อาร์ พี เนี่ย ดีที่สุดเลยในย่านนี้นะ ข้างซ้ายที่เจ็บมากเนี่ยมันจะเป็นไอ้ มีเยื่อบุหนา อืม ข้างขวาไม่ค่อยปวดนะ
ค่ะ
คอร์สหนึ่งแปดถึงสิบครั้งอ่ะห่างกันทุกสองอาทิตย์นะหัวเข่านี่ข้างซ้ายจะเจ็บมากนะ
ค่ะ
อ่ะไป
ค่ะเดี๋ยวไปห้องกายภาพ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ